สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 16 กรกฎาคมปี 2566 นะครับผมสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับผมหลายท่านก็สอบถามเข้ามานิดนึงครับว่าหลังจากที่ดำเนินการนะครับผมเขาเรียกว่าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปลำดับต่อไปก็คือการรายงานตัวนะครับสิ่งที่หลายท่านสอบถามต่อจากนั้นอีกก็คือว่าเมื่อเรารายงานตัวแล้วนะครับผมจะได้เงินเมื่อไหร่วันนี้นะครับเพิ่มเติมอีกหนึ่งคลิปนะครับเป็น Q&A นะครับเป็นคำถามสำคัญนะเกี่ยวกับการรับเงินผู้ประกันตนที่ดำเนินการขอหรือว่ายื่นรวมไปถึงการนะครับผมรายงานตัวเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะในมาตรา 33 ล่าสุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่านะจะได้รับเงินก็ต่อเมื่ออย่างไรสิทธิ์ไหนสำคัญนะครับหรือกรณีใดที่ไม่ได้รับเงินเดี๋ยวเรามาเช็คกันแต่ละคำถามเลยนะครับผมนะเริ่มจากคำถามแรกแล้วกันนะครับผมคำถามแรกถามว่านะครับผมเงินจะเข้าบัญชีหลังจากการรายงานตัวกี่วันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายท่านก็สอบถามมาเหมือนกันนะครับผมนะคำตอบก็คือนะครับเงินจะเข้าบัญชีนะครับประมาณ 7-15 วันทำการ หลังจากรายงานตัวแล้วนะครับผม 7-15 วันทำการหลังจากรายงานตัวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลายท่านอาจจะเช็คดูว่าเอ๊ะมันก็เลยนะครับ15 วันแล้ว เราก็รายงานตัวไปแล้วนะครับอันนี้นะฮะให้แนะนำนะติดต่อเจ้าหน้าที่ประกันสังคมด่วนเลยนะครับว่าเอ๊ะติดประเด็นอะไรนะครับผมที่เงินไม่เข้านะครับผมอันนี้ก็สำคัญนะในเรื่องของคำถามแรกนะครับ คำถามต่อมาครับผมกรณีได้งานใหม่ ระหว่างการรายงานตัวนะครับรับเงินชดเชยทำอย่างไรได้บ้าง คำตอบครับหากนายจ้างใหม่ยื่นประกันสังคมตามมาตรา 33 ก็ให้มาแจ้งยุติการรายงานตัวได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดในพื้นที่ที่เราอยู่นั่นเองนี่ก็เป็นสิ่งที่ควรทราบนะครับก็มีหลายท่านก็อาจจะอยู่ในกรณีหรือเคสนี้นะครับสำหรับกำลังที่รายงานตัวได้รับเงินอยู่นะครับผมแต่ว่าเราเนี่ยไปได้งานใหม่นะครับผมก็จะต้องดำเนินการอย่างไรก็ตามที่แบ่งปันนะครับ ต่อมาครับผมในกรณีที่นะครับมีอายุนะมากกว่า55 ปี จะขอรับเงินชดเชยกรณีว่างงานได้หรือไม่นะครับกรณีนี้นะครับผมทางเจ้าหน้าที่ก็ตอบว่าอย่างนี้ครับจะไม่ได้รับสิทธิ์ประโยชน์กรณีว่างงานพูดง่ายๆคือไม่สามารถรับเงินชดเชยกรณีว่างงานได้ แต่ ท่านนะครับที่เป็นผู้ประกันตนเนี่ยสามารถยื่นขอรับสิทธิ์ประโยชน์กรณีชราภาพได้เห็นไหมฮะนะครับผมในกรณีชราภาพเนี่ยนะครับก็คืออายุเนี่ยถึงแล้วสิ่งที่จะต้องทำอีกตัวหนึ่งก็คืออะไรครับต้องทำการลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่ต้องตรวจสอบนะครับแต่ว่าถ้าเรายังไม่ประสงค์ที่จะดำเนินการขอรับเงินนะครับในส่วนของกรณีชราภาพท่านก็ส่งต่อไปเรื่อยๆถูกไหมคุณสมบัติตัวแรกก็คืออายุเนี่ยครบแล้วนะครับก็เหลือแค่สิ้นสุดนะครับความเป็นผู้ประกันตนแค่นั้นเองนะครับผมก็แจ้งกันนะครับต่อมาครับหลังจากที่เราขึ้นทะเบียนครั้งแรกแล้วดำเนินการอย่างไรนะครับผมก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ขึ้นทะเบียนนะครับเรียบร้อยแล้วรอ1เดือนนะครับแล้วก็รายงานตัวตามช่วงเวลาในการรายงานตัวแต่ละครั้งนะครับผมอันนี้ก็ให้เขาเรียกว่ารับทราบเนาะแต่ว่าหลายท่านบอกว่าเอ๊ะนะครับผมถ้าเรามีการรายงานตัวแล้วแต่เราไม่ได้ไปรายงานตัวก็นะฮะก็ถือว่าเดือนนั้นเนี่ยนะไม่สามารถที่รายงานตัวย้อนหลังได้ท่านก็ต้องไปรอนะครับในเรื่องของการรายงานตัวในเดือนถัดไปนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือในเดือนไหนที่ท่านไม่ได้รายงานตัวนั่นแหละท่านก็ไม่ได้เงินชดเชยเห็นไหมฮะนี่ก็เป็นสิ่งที่ควรรู้แล้วก็ควรทราบเช่นเดียวกันนะครับผมเป็นสิ่งที่นำมาอัปเดตกันนะครับต่อมา มีระยะเวลาในการขึ้นทะเบียนรับเงินชดเชยหลังจากกรณีว่างงานได้อย่างไรนะครับคำตอบก็คือว่าสามารถแจ้งได้เมื่อนายจ้างแจ้งวันสิ้นสุดการทำงานในระบบภายในระยะเวลา1เดือนหลังจากการลาออกจากงานนะครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรทราบ เพราะอะไรครับทำไมถึงต้องนะครับระบุว่าภายในระยะเวลา1เดือนหลังจากที่เราลาออกและก็รู้ว่านายจ้างเนี่ยแจ้งสิ้นสุดวันของการทำงานในระบบเมื่อไหร่เพราะว่าถ้าเราอยู่ในช่วงนี้ถูกไหมครับท่านก็จะมีการได้รับสิทธิ์เนี่ยเต็มลิมิตเลยแต่ถ้าช้ากว่าหลัง1เดือนหลังจากที่ท่านลาออกไปแล้วสิทธิ์ที่จะได้รับมันก็จะลดน้อยลงไปเรื่อยๆเห็นไหมนะครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรรู้นะครับถามว่าไปในเดือนที่2ได้ไหมได้แต่สิทธิ์เนี่ยที่ท่านจะได้รับเต็มๆก็จะหายไปนะครับผมหายไปอันนี้ก็แจ้งกันสำหรับในส่วนของเรื่องนี้นะครับผมต่อมานะครับในกรณีนี้นะครับก็น่าสนใจนะมาดูกันครับกรณีลาออกนะครับต้องรายงานตัวกี่ครั้งนะครับและก็ต้องได้รับเงินชดเชยอย่างไรนะครับกรณีลาออกนะต้องรายงานตัวเนี่ย3ครั้งนะครับจะได้รับเงินชดเชย 30% ของเงินเดือนไม่เกิน90วันนะครับนี่ก็ให้ทราบนะกรณีลาออกนะครับรายงานตัว3ครั้งซึ่งจะได้รับเงินชดเชย 30% ของเงินเดือนนะครับไม่เกิน90วันนะครับต่อมา กรณีนะครับผมเลิกจ้างต้องรายงานตัวกี่ครั้งและได้เงินชดเชยอย่างไร กรณีที่ถูกเลิกจ้างเนี่ยนะครับจะมีการรายงานตัวเนี่ย6ครั้งด้วยกันนะครับแล้วก็ได้รับเงินชดเชย 50% ของเงินเดือนครับไม่เกิน 180 วันอันนี้แยกเคสกันดีๆนะเคสแรกก็คือกรณีลาออกเคสที่2กรณีนะครับถูกเลิกจ้าง นะครับผมต่อมาครับการรายงานตัวจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าสามารถรายงานตัวได้ในวันนัดหรือว่าก่อนวันนัด7วันนะครับผมนะอันนี้ก่อน7วันหรือนะครับหลัง7วันก็ได้อยู่ในช่วงนี้นะครับหน้า7หลัง7นะอันนี้ย้ำนะถ้าเกินจากตัวนี้ปุ๊บเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้รับก็ถือว่าไม่ทันต่อการรายงานตัวในครั้งนั้นถูกไหมก็ต้องรอครั้งถัดไปอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นอย่าให้เสียสิทธินะครับในเรื่องของการรายงานตัวนะครับจำไว้ครับสมมุติว่าเขาบอกวันที่10ก่อนหน้าวันที่17วันก็คือครับตั้งแต่วันที่4ได้เลยถูกไหมนะครับวันที่4ได้เลยหรือหลังวันที่17วันก็คือวันที่17ก็เช่นเดียวกันก็สามารถยังทันยังทำได้อยู่อย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าในส่วนของวันที่ระบุการรายงานตัวเนี่ยมันจะอยู่ในระบบถูกไหมคลิปก่อนหน้าเราทำไว้แล้วว่าวิธีการเข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับผ่านทางมือถือเนี่ยนะหลังจากที่เราลงทะเบียนอะไรเสร็จสับเรียบร้อยเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ถูกไหมแถบด้านขวามือนะครับท่านก็ไปกดในเรื่องของการรายงานตัวนะตรงนั้นนะครับก่อน7วันหลัง7วันได้สำหรับในเรื่องของการรายงานตัวนะครับต่อมาครับกรณีลืมรายงานตัวจะต้องทำอย่างไรนะครับอันนี้ต้องบอกว่าสามารถไปรายงานตัวในเดือนถัดไปเห็นไหมอันนี้คือลืมนะครับก็คือเสียสิทธิ์เลยนะครับแต่ในเดือนที่ลืมรายงานตัวจะต้องถูกตัดสิทธิ์ไปก็ถือว่าไม่ได้รับสิทธิ์ในเดือนนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่นำมาอัปเดตแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบกันประมาณนี้นะน่าจะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์เนาะเกี่ยวกับการตอบคำถาม Q&A ขอบคุณข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับผมที่แบ่งปันข้อมูลกันชัดเจนให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับภาพประมาณนี้นะครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ